สปันไมโครไพล์มีลักษณะเป็นเสากลม ตรงกลางกลวง มีรูบริเวณกลางเสา เป็นพื้นที่ระบายอากาศของดิน และเนื้อปูนอัดแน่น ทำให้ความคงทนแข็งแกร่งของสปันไมโครไพล์มีมากกว่าไมโครไพล์และเสาเข็มทั่วไปถึง สิบ เท่า ลักษณะภายในมีโครงเหล็กฝังอยู่ในเนื้อคอนกรีตโดยรอบ เนื้อคอนกรีตมีความหนาแน่นกว่าคอนกรีตที่หล่อด้วยวิธีธรรมดา ความหนาของเนื้อคอนกรีตอยู่ในช่วง แปดถึงสิบ เซนติเมตร มีความยาวต่อท่อน หนึ่งจุดห้า เมตร ซึ่งความยาวสามารถเพิ่มได้ โดยการนำเอาเสามาเชื่อมต่อกันด้วยเหล็ก โดยใช้วิธีการตอกเสาเข็ม โดยปันจันแบบพิเศษ สปันไมโครไพล์มีลักษณะเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า และ สามสิบ เซนติเมตร และสแควร์สปันไมโครไพล์มีลักษณะเป็นเสาเหลี่ยม มีขนาด ยี่สิบสามคูณยี่สิบสาม เซนติเมตร และ สิบแปดคูณสิบแปด เซนติเมตร เราเน้นถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ในทุกขั้นตอน วัสดุในการผลิตนั้น เราคัดสรรแต่วัสดุที่ได้มาตรฐาน ส่วนผสมคุณภาพที่นำมาใช้ในการผลิตคอนกรีต เพื่อนำมาหล่อผลิตเสาเข็ม เราเลือกปูนของ เอส ซี จี รวมถึงการใช้โปรแกรมผสมคอนกรีตเดียวกันกับ เอส ซี จี ซี แพ็ค โดยการชั่งตวงซีเมนต์ หิน ทราย น้ำ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์